แจ้ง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  แจ้ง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  แจ้งโอเคครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเราเปลี่ยนบรรยากาศไปเล่นเกมอื่นกันบ้างนะ โอเคเมื่อกี้ได้เล่นไปแล้วนิดหน่อยเป็นโหมดฝึกซ้อมนะครับผม ก็สำหรับเกมนี้มันชื่อว่าเกมอะไรก็ไม่รู้นะที่ลงท้ายด้วย Combat นั่นแหละโอเค นะ เล่นไหมครับมากนะ เรามาเปลี่ยนบรรยากาศเล่นแบบนี้กันบ้างนะครับผม นี่เรืออะไรของญี่ปุ่นน่ะ เครื่องบินเพียบเลยเว้ย จ้างวันพันแมนมาทีเดียวตู้มเดียวมันล่มทั้งเรือเลย ยังไม่เห็นคนสักคนเลยเห็นแต่เครื่องบิน ขับได้ยังไงวะ มันจะนานเกินไปแล้ว โอเค เจอเป้าหมาย โอ้เครื่องกูเป็นไร โอ้กระตุกขึ้นโอ้เย่โอ้กระตุกโอ้ ป๊บจะ นั่นไงล่ะนั่นไงล่ะใจไก่ใจเลยไก่ ใจไรไก่ อย่าเลยลูกอย่าเลย ถึงแล้วยิง ตกชิบหาย แม่ มา เข้ามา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 ไก่ บินเข้าไปหาก็ได้ไม่เข้ามา เอาเซ่ อยู่ตรงไหนของมันวะนี่ไงเจอแล้ว โดดมั่งปะวะเนี่ย อย่าคิดหนีโอ้จะไปเฮ อุ้ย อุ้ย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 เจ็บเบื่อ พ่องง มาจากไหนอีกลำ ไอ้สัตว์ เจ็ดเป็ดเอาใหม่ โอเค เล่นสกูควันขึ้นเลย อยู่ไหนวะ โอ้ยนั่นน่ะมันยิงมาจากไหนวะ อ๋อ กูหาไม่เจอ ตายอีกแล้ว ไอสัตว์มาเลยมึงบอกเลยว่าคราวนี้กู professional นะ มึงไม่มีหรอกยิงโดนพวกมึงด่าหน้าเข้ามาได้เลย นะกูพูดเล่นนะเอามาลำเดียวก็พอ ลำเดียวกูก็แย่แล้วนะ โหลดเข้าไป นานเป็นปีเลยนะ รออีก 7,625 ปีนะกว่าจะมา โอ้ยมันแน่ๆใจไก่ไหล ยิงก่อนเลยละกัน เบิกเลิกเบิกชัย โอ้ยใครยิงกูใครยิงกู เอ้ยใครยิงกูวะ โอ้ไม่กี่ลำเนี่ยกี่ลำกี่ลำ เอ้ย เป็ดเป็ด แต่เกมนี้จะปรับให้มันยากหรือเปล่า ล่วง ล่วงดิล่วง จะรีเลย ไม่ลงกู สัตว์ ไหนพี่โมโห นี่ตายมา3รอบแล้วนะเว้ย โอเคฮะคราวนี้เราจะใช้สมาธินะฮะในการเล่น นะครับผม โอเคฮะ เราจะเก็บตัวนี้ก่อนนะตัวใกล้ครับผม นี่ครับยิงฮะยิงให้มันร่วงครับ เราจะเก็บตัวที่มันใกล้ๆก่อนนะฮะเป็นไงฮะ โอเคพอเก็บตัวใกล้เสร็จปุ๊บนะฮะให้เราวนกลับนะฮะ กลับ มานะครับผมมาหาตัวนี้นั่นเองนะ แล้วก็เริ่มยิงมันนะครับสาดกระสุนใส่จนกว่ามันจะตายไปข้างหนึ่งนะฮะ เราจะเงียบๆครับเราจะเงียบๆครับ เราจะเงียบๆครับเราจะเงียบๆเงียบๆเรียบร้อยครับ บอกแล้วเป็นไงล่ะ ตูนี่ professional นะ แต่แม่งตายมา 3,000 กว่ารอบได้นะครับผม โฉบเฉียวโฉบเฉียว นะ จริงๆถ้าใครอยาก cast เกมนี้ต่อนะครับบอกนะ เดี๋ยวกู cast ต่อก็ได้นะครับผมโอเคครับสำหรับเกม เกมชื่ออะไรวะสัตว์ ช่างมันเถอะนะอะไร Combat ก็ไม่รู้นะฮะ โหลดมาไม่ได้อ่านชื่อเกมนะครับผมโอเคใครอยากให้ cast ต่อก็อย่าลืม คอมเมนต์บอกนะฮะหรือจะกดไลค์หรือกด Subscribe กันด้วยนะครับผม โอเคครับ สำหรับวันนี้นะ ไอ้นี่เครื่องบินอะไรอ่ะ ซื้อแม่มาใส่ เดี๋ยวยังกูไป test เครื่องบินใหม่แป๊บหนึ่งนะ ยัง กูขอ test เครื่องบินใหม่ก่อนยังไม่หนีไปไหนแน่นอน จังหวะนี้บอกเลยนะ โอเค มองกระจกหลังก่อน แวบ บินแบบ professional เฮ้ยเครื่องบินไม่มี sniper ด้วย แต่ไม่สนยิงอย่างเดียว แบมโอ้โห เจ็ดเค บอกเลยว่า แม่งอย่างโป๊ะจุ๊บ อุ้ยอุ้ย อุ้ย โอ้ยชิบเตเฮชิบเตเฮ้ย อ้าว what the fuck อ่ะเป็นไรวะ อ้าวกูหลุดหรือยังไงอะไร เมื่อไหร่ที่ไหนยังไงไม่เข้าใจ โอเคเอา โอเคครับรู้แล้วครับว่าเมื่อกี้เป็นอะไรนะฮะ กูเสือกไปกดโดนตรง แบมเรียบร้อยอย่างแม่น กูนี่ยิ่งกว่า professional นะ นี่ไงกูเจอมึงแล้ว อะไรมึง แบมเรียบร้อย อย่างแม่นโอ้ย กูไปแล้ว มันแม่นเหมือนกูไหมมันแม่นเหมือนกูไหมนี่แหละเครื่องบินในตำนานที่นานซะจนเป็นส้มตำบอกเลยนะ กูมองโลกแม่งเลยโอเคครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ